ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผมเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนูพุก Channel นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมายามข่ายดักปลานะครับเนี่ยครับใส่ไว้ในหนองนี้นะครับผมข่ายดักปลา นู่นนะครับตะข่าย ดักไปไว้นู่น นะครับ สามเส้นนะครับผม ทั้งหนองเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปดูข่ายดักปลาก่อนนะครับผม ได้มากได้น้อยเดี๋ยวขึ้นมาอัปเดตให้ดูนะครับผมเพื่อนๆรอติดตามครับผม ครับเพื่อนๆก็ พยายาม ข่ายดักปลามาเรียบร้อยนะครับผม ลงน้ำแต่เช้าอู้เย็นเย็น เนี่ยครับผลงานเรานะครับผม แต่ปลาเนื้อดีมาตัวหนึ่งนะครับปลากระทิงนะครับ ปลากระทิง นี่ก็เป็นปลาขาวปลาสร้อยนะครับ ปลาหมอนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับอีสานบ้านเรานะครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับขยันหาก็พอได้อยู่ได้กินนะครับเพื่อนๆ ครับปลาสร้อยสวยๆ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม สำหรับคลิปดักหนูนะครับเพื่อนๆคลิปดักหนูช่วงนี้อาจจะห่างๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันหาไม้ไม่ได้เลยนะครับ หาไม้ดักหนูยากมากเลยครับช่วงนี้ ก็จะเป็นคลิปปักเบ็ดมั่งแล้วก็ลงข่ายดักปลาแบบนี้มั่งนะครับผม คละๆกันไปนะเพื่อนๆ ไม่งั้นก็ไม่มีคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะครับผม ถ้าจะรอดักหนูอย่างเดียวนะครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับผม ปลากระทิงตัวใหญ่อะสวยมากเลยปลากระทิง ฟลุกมากนะครับผมได้ปลากระทิงตัวหนึ่ง ปักเบ็ดมันไม่กินนะครับเดี๋ยวมาติดข่ายนะครับ <laughs> ปักเบ็ดไม่กินแต่ติดข่าย ตะวันก็สูงนะครับสายแล้วครับเจ็ดแปดโมงแล้วมั้งนี่ โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปหาอยู่หากินแบบนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเพื่อนๆ เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องหนูพุก Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ขออนุญาตจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆขอบคุณและสวัสดีครับ